Magical Tarot Love.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ ชาวราศีตุลคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคนคุยนะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยว แม่หมอแปะ time stamp ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพวกคุณ ข้ามไปฟังที่ช็อตพวกคุณได้เลยเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าราศีตุลคนที่มีแฟนมีคนคุยนะคะ ครึ่งหลังมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง ตัวตนนะคะ ได้เป็น หนึ่งคทานะคะ การเริ่มต้นใหม่ การติดต่อสื่อสาร การพูดคุยนะคะ บางทีหมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง การที่เหมือนเริ่มมีคำมั่นสัญญาซึ่งกันและกัน หรือจุดมุ่งหมายที่เป็นในทางเดียวกันเนี่ยนะคะ ที่เกิดขึ้นนะ หนึ่งคทา แล้วก็ที่ผ่านมาเองนะคะ หรืออะไรที่หล่อหลอมจิตใจเรามานะคะ เป็น Ten of Cups เป็นเรื่องราวของความสุข ความรักนะ ครอบครัวนะคะ การที่บางทีเราอาจจะได้รับความสนใจหรือเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ หรือเป็นช่วงจังหวะของการรวมตัวกัน อาจจะมีข่าวดีอะไรนะคะ หรือมันเป็นน้ำตาลที่หล่อเลี้ยงจิตใจเรานะคะ สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกเราก็ได้นะ ภายในใจของเรา เราอยากมี เราอยากสร้างครอบครัวนะคะ อยากมีครอบครัวที่มีความสุข บางคนก็อยากแต่งงานนะคะ อยากสร้างครอบครัวแล้วนะคะ โอเค ก็พลังงานภายใต้จิตใจเราเนี่ยยัง ยังเปี่ยมไปด้วยในสิ่งที่ดีๆ ยังเป็นความหวังนะคะ ที่เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะ ถึงแม้ว่า สำหรับบางคนอาจจะเจอเรื่อง เรื่องราวร้ายๆอะไรที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ไม่ได้เก็บมาเป็นมลพิษที่ตกค้างสักเท่าไหร่นะคะ โอเค ดังนั้นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในครึ่งหลังเนี่ยนะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการเรียนก็ได้นะ หนึ่งคทาตรงนี้นะคะ บางทีอาจจะไปมุ่งมั่นทางนั้นด้วยนะคะ อืม หรือบางคนเนี่ยเป็นการเริ่มต้น ที่จะเกี่ยวกับอะไรอะ เกี่ยวกับ การวางรากฐานเกี่ยวกับความรักเนาะ หรือความชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่คุยกันแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่ม อืม อยากจะจริงจังแล้วแหละนะ เดี๋ยวต้องได้คุยอะไรกันบ้างแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่มีเข้ามานะคะ เป็นอัศวินถ้วยนะคะ สถานการณ์ที่มีเข้ามาก็ ค่อนข้างที่จะ พูดคุยกันง่ายขึ้นนะคะมีสายของความอ่อนโยน ความจริงใจที่เกิดขึ้นนะคะ แฟนของเราหรือคนที่เราคุยด้วยช่วงนี้เขาก็จะคุยง่ายขึ้นนะกับกับเรานะคะ มันมีความอบอุ่นใจ ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ช่วงจังหวะนี้จะไปคาดหวังว่ามันต้องรวดเร็วปรุดปราดปรุดปราดเหมือนอย่างที่ต้องการนะคะ บางทีมันอาจจะยังไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันแบบมันจะได้ความสบายใจอยู่นะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามองเห็นสีถ้วยบางทีสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เอื้อทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นรับปากว่าจะมาแต่ก็ดูเหมือนแบบเออมาได้ไม่เร็วหรือยังไม่มาแต่ว่าก็ยังมีการคุยอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็คุยรู้เรื่องกันอยู่เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก มันมี บางคนก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นะคะ สามารถคุยกันได้ บางคนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่า หรือมีผลประโยชน์อะไรที่ร่วมกันหรือเปล่าที่ยังติดต่อพูดคุยกัน สามารถพบเจอกันได้ The Chariot นะคะ เกิดขึ้นบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ หรือคนที่อยู่แดนไกล หรือคนที่ทำงานไปมาเดินทาง เดินทางไปมาบ่อยๆ แนวๆนี้นะคะ อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วก็ มีสี่ดาบนะคะ จังหวะนี้บางคนเองอาจจะรู้สึกว่ามันดูเงียบๆเซ็งๆเนาะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรที่อยู่ในใจนะคะ ที่เราอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจไปทั้งหมด นะ ในโหมดของความรักเนี่ย ก็อยากจะเฉยๆนิ่งๆ พักฟื้นหรือมีสภาวะของความนิ่งบ้าง มัน มันเหมือนยังไม่ ยังไม่ถูกใจไปทั้งหมดนะ แต่ว่าภายใต้ตรงนี้แล้วมัน มันเหมือนมันมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นมาก่อนนะ มันเป็นเหมือนพันธสัญญาหรือแบบเรื่องราวของหัวใจการวาง วางแผนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันนะคะ สิบถ้วย แล้วก็ สำหรับบางคนอาจจะแต่งงานมาแล้วใช่ไหม แต่งงานอยู่กินกันแล้ว หรือบางคนอาจจะ อาจจะมีการตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ในตัวสิบถ้วยเนี่ยนะ ก็ มาเริ่มบริบทกันใหม่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็เรามองถึง ครอบครัวเป็นหลักนะ มองถึงภาพส่วนรวมนะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้ตรงนี้เป็น Page of Pentacles นะคะ สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆจริงๆด้วยนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งคทากับ Page of Pentacles รวมไปถึงบางคนอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาด้วยแหละ นะคะ สำหรับใครที่มีคนคุยอยู่นะคะ จังหวะนี้ก็อาจจะมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาด้วยอิทธิพลของชาวธาตุดินนะ อาจจะเป็นชาวมังกรพฤษภกันอายุน้อยกว่านะคะ รวมไปถึงในอิทธิพลชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ อาจจะเป็นกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยเช่นกันนะ มันมี คนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา หรือถ้าไม่ใช่คนที่เข้ามาประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่นะ การเริ่มต้นการเรียนใหม่ หรือการเริ่มต้นในโหมดของการหาเงินหาทองใหม่ๆนะคะ เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ judgment สิ่งอะไรที่มันคาใจเราอยู่นะคะ จะถูกปลดล็อกนะ ในตัวของ judgment นะ จะถูกปลดปล่อยนะ บางทีอาจจะเป็นที่ความคิดเรานี่แหละนะคะ แล้วก็มันเหมือนแบบเออโอกาสการเริ่มต้น ใครบางคนอาจจะรอโอกาส แบบเขาอาจจะกลับเข้ามาง้องอนคุณนะ ถ้ามีประเด็นมีปัญหาอะไรกันอยู่ แต่ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกเขายังทำอะไรไม่ถูกใจเรา สักเท่าไหร่นะคะ แต่ ไพ่โดยรวมแล้วค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มันมีไพ่ งอนงอนกันเนี่ย <laughs> สี่ สี่ถ้วย แล้วก็มีไพ่แบบอยากจะนิ่งสงบหรือดูเงียบๆเฉยๆ ไม่ค่อยสนใจเนี่ย สี่ดาบ มันมีแค่สองใบเองอะนะคะ แล้วก็ Six of Wands โอเค สถานการณ์นี้คุณก็เหมือนได้เปรียบนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่โดดเด่นนะ บางคนอาจจะทำงานอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องงานที่ไปพบปะประชาชนผู้ผู้คนฝูงชนเยอะอะนะคะ ตัวคุณเองนะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเน้นเรื่องงานเนี่ยเป็นหลักนะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ย บางทีจังหวะเนี้ยบางคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน หันไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่า เพราะว่ามันเหมือนมีงานอะไรที่แบบดึงดูดความสนใจเรามากกว่าความรักนะ แต่ว่าในตรงนี้มันมีเรื่องราวของความรักเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยในตรงเนี้ยมันเหมือนว่าสถานการณ์ที่เราเจออยู่เนี่ย เราก็เจอมาบ่อยๆแล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ยากเลยที่เราจะสามารถจัดการแก้ไขได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้ว เราก็รู้นิสัยใจคอนะ รู้ว่าจะจัดการอะไรยังไง ก็มองเห็นค่อนข้างชัดเจนอะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะนะ ก็มีแนวโน้มว่าถ้ามีปัญหากับแฟนเนี่ย แฟนก็จะมาง้อนะคะ แต่แบบบางทีอาจจะมาเลทมาสายบ้าง <laughs> หรืออะไรประมาณนี้นะ เออ แล้วตอนนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจ เขานะคะ นิดหน่อยนะ งอนๆนะคะ แต่ว่าตัว judgment เดี๋ยวเราคลี่คลายเราบางทีเราก็งอนเองหายเองได้นะคะ นักเลงพอ <laughs> แนวนี้เลย โอเคอะมาดูในส่วนของ ในไพ่ถามคำถามดีกว่าเนาะ ถามคำถามนะคะสำหรับ ราศีตุลคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้แฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เขารู้สึกกับคุณเช่นไรบ้าง ห้าถ้วยนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันนะ รู้สึกว่ามันยังค้างค้างคาใจกันอยู่นะคะนะ มีประเด็นที่ติดค้างคาใจกันอยู่เนี่ย อาจจะรู้สึกว่าตัวเราด้วยหรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนแบบ move on ไม่ได้นะคะ เป็นคนแบบว่าปล่อยวางเรื่องอดีตยากอะนะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่ active นะ ความรู้สึกที่เขาแบบ รู้สึกกับคุณเนี่ย ที่เห็นคุณเนี่ย นะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่กล้าทำอะไร เสี่ยงๆคุณก็กล้านะ แต่ทีเนี้ยบางทีมันก็มี ความที่อารมณ์ร้อนหรือจุกจิกหงุดหงิด ขี้หงุดหงิดได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่สังคมกว้างนะคะ แล้วก็เป็นคนขยันเรียนรู้นะคะ The Wheel แล้วในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็บางทีคุณกับเขาเนี่ยคบกันมานานแล้วด้วยนะคะ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูใจกันมา รวมไปถึงความรู้สึกของเขาเนี่ยที่รู้สึกกับคุณเขารู้สึกว่าหนีไปไหนก็หนีคุณไม่พ้นนะคะ มันก็เหมือนเขาเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่ากับคุณเนี่ยเขาก็ move on ไปไม่ได้เหมือนกันนะ ติดค้างอยู่ที่คุณนะ ไม่รู้ทำไมเนาะ บางทีมันเป็นเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ ที่ทำให้เราวนเวียนมาเจอกันอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเดินหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น ก็ต้องได้ย่ำย่ำย่ำกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูว่า ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ คุณกับเขาจะเป็นเช่นไรบ้าง The World นะคะ The Hermit นะคะ เนี่ย หนึ่งคทานะคะ สิบถ้วย ไพ่ซ้ำเห็นไหม เนี่ย หนึ่งคทา ไพ่ใบเดียวกันนะ แล้วก็ตรงนี้สิบถ้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหากันนะคะ จังหวะครึ่งเดือนหลังเนี้ยมีแนวโน้มที่จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ มีการตกลงอะไรใหม่ๆ มีการเริ่มต้นในโหมดความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิบถ้วยเราจะแฮปปี้นะคะ นะ กับคนของเราเนี่ย กับแฟนของเราหรือกับคนที่เราคุยอยู่ด้วยนะคะ คนของคุณบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบเป็นคนที่ดูเงียบๆเนาะ เก็บเนื้อเก็บตัวหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือบางทีเป็นช่วงจังหวะที่เขาแบบคุณคิดกำลังทบทวนเรื่องราวต่างๆนานาหา หาเหตุผลหาทางออกหรือหาแนวทางการแก้ไขปัญหานะ มีแนวทางมี มีบรรยากาศของการเริ่มต้นใหม่นะคะ การพูดคุย กันนะ ที่เป็นไปในทิศทางที่ดี ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไง ความรักราศีตุลคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ ได้เป็นใบนี้นะคะ You're ready นะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ เนี่ย คุณพร้อมแล้วหนึ่งคทานะ อันนี้สุ่มเปิดให้ก่อน อืม เอาละ เหมือนกันเลยนะเนี่ยการเริ่มต้น การพร้อมลุยนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะ ในพันธสัญญาหรือการเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัว หรือว่าจากคนที่คุยแล้วไม่ชัดเจนก็มีแนวโน้มจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือบางทีเขาเรียกว่ามีข้อตกลงอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ หรือเป็น เป็น เป็นรางที่ดีนะ ในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ หากที่ผ่านมามันอาจจะติดขัดอะไรนะ มองว่าบางคนอาจจะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานด้วยซ้ำไป หรือการอยู่กินกันนะคะ Ten of Cups นะคะ ก็โอเค ตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุล โอเค ขอบคุณ อ่ะ ยังไม่ไปสิ <laughs> ลืมนะ เดี๋ยวเปิดข้อความความรักให้นะคะ ราศีตุลคนมีแฟนคนมีคนคุย เขาตามมาจากอดีตชาตินะคะ มีแนวโน้มเนาะ เพราะว่าตัว Judgment มันมาด้วยนะคะ รวมไปถึง Wheel of Fortune ด้วย ส่งยิ้มให้หน่อยนะคะ เนี่ย คุณน่าจะชอบทำหน้าหงิกหน้างออยู่หรือเปล่าเนี่ย Four of Cups นะคะ มาง้อแล้วก็ยังทำเป็นงอนนะคะ บางทีส่งข้อความไปก็ไม่เปิดอ่านสักทีนะคะ ทำเป็นมองไม่เห็นนะ แต่แอบดูอยู่ ติดต่อมานะ เนี่ยเขาบอกให้คุณติดต่อไปหาเขานะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซเขาเองหรือเปล่านะคะ หรือกำลังเล่นสงครามใจแข็งกันอยู่นะคะ <laughs> ออกเดทนะคะ เขาชวนไปออกเดทนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยไปด้วยนะจ๊ะ ต่อมา รักตัวเองบ้างนะ ต่อมานะคะ เขาอยู่ในใจคุณมานานมากแล้วนะ <laughs> เขาอยู่ในใจคุณมานานมากแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on มาที่คนโสดนะ บ๊ายบาย มาที่ราศีตุลคนโสดนะคะ ครึ่งหลังนี้เป็นยังไงนะคะ มิถุนายนนะ ก็ที่ผ่านมานะคะ มองว่าราศีตุลบางคนอาจจะได้พบเจอใครที่ถูกใจนะคะ พบเจอความสุขก็ได้นะ แฮปปี้หรือแบบไปเข้าสมาคมสังคม แล้วอาจจะไปเจอเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าเจอใครที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ถูกใจ หรือเรามีพลังงานแห่งความรักที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าบางทีอาจจะเราอาจจะได้แบบ เขาเรียกว่าสัญญาณที่ดีจากใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับใครบางคนอาจจะเจอใครแล้วก็รู้สึกแอบชอบนะคะ หรือกำลังแบบส่งสายตาให้กันอยู่อะ <laughs> นะคะ ช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ราศีตุลเองก็ค่อนข้างที่จะบางคนเนี่ยอยากจะมีความรัก อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ อยากจะแต่งงานนะคะ Ten of Cups นะคะ อยากมีความรักที่อบอุ่นด้วยนะคะ ทีนี้ตัวตนของเราเป็นหนึ่งคทานะคะ การเริ่มต้นใหม่นะ บางคนเปิดเรียนใหม่นะคะ หรือบางคนได้งานใหม่หรือเริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆของตัวเอง ธุรกิจอะไรของตัวเองได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงการเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารใหม่ๆ พบเจอเพื่อนใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันเป็นเหมือนโหมดของการเริ่มต้นของคุณนะนะคะ แล้วทีนี้มีความรักเข้ามาด้วยแหละ <laughs> อัศวินถ้วยนะคะ มีคนมาเหมือนแอบชอบเลยนะคะ เหมือนมีคนมาจีบนะ มาอ่อยมาอ้อยคุณนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ อาจจะย่ำย่ำย่ำเดินเดินเดินวนวนวนเวียนเวียนเวียนนะคะนะ อาจจะเป็นมนุษย์ขี้อายนิดหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะแบบว่าพูดแบบทีเล่นทีจริง พูดหยอกหยอกพูดแบบอะไรประมาณนี้ที่แบบดูเหมือนแบบ เราเราจะรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยจีบเรานี่นา <laughs> นะคะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นแบบสายนุ่มนวลสักหน่อยนะคะ เขาอาจจะชอบดนตรีเสียงเพลงนะคะ อารมณ์แบบศิลปินอ่อนละมุนนะคะ หรือชอบงานศิลปะนะคะ แล้วก็อาจจะเจ้าสำอางนิดนึง ผิวขาวๆหน่อยนะคะ อาจจะเจ้าเนื้อนิดนึงก็ได้นะ นะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวราศี ธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็นกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนแนวๆที่ แม่หมอได้บอกไปนะคะ โอเค เขาเข้ามาแล้วนะคะ เดินวนประมาณสามรอบนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะนะ เดินวน <laughs> ตามพลังงานเหล่านั้นนะที่เข้ามาเพราะว่ามองว่าคุณอาจจะเป็นประเภทแบบ popular นะคะ ชิวาว่าไม่ใช่ คุณอาจจะเป็นคนที่ป๊อปนะคะ เป็นคนที่ทำงานแล้วแบบโดดเด่นนะคะ หรือประสบความสำเร็จอะไร เป็นคนดังนะคะ มีบริวารดาวลูกไก่รายล้อมคุณอยู่เยอะพอสมควรนะคะ และที่สำคัญบางทีราศีตุลบางคนเป็นคนบ้ายอ <laughs> อย่าชมว่าสวยนะ อย่าชมว่าเก่งนะ ลอยเลยนะ นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ นะ จังหวะนี้ก็เลยมีบริวารดาวลูกไก่เข้ามานะคะ วน วนรอบคุณเลยนะคะ ทีนี้มีอิทธิพลของ Page of Pentacle ด้วย มีเด็กเข้ามาด้วยอะนะคะ อิทธิพลของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่ชาวธาตุดินก็ได้นะ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ ชอบที่จะลงทุนหรือชอบที่จะหาเงินนะคะ หรือเป็นคนที่ใช้เงินเก่งสักหน่อยนะคะ หรือแบบเฟอร์นิเจอร์ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย ของอะไรของเขาค่อนข้างที่จะทันสมัยนะ เป็นแนวแนวนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเจอจากการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้ หรือเพื่อนเรียนใหม่ๆก็ได้นะ Page of Pentacles นะคะ อายุน้อยกว่าก็ได้นะ เนี่ย บริ- บริวารดาวลูกไก่คุณมาเพียบเลยนะ แล้วก็มี Three of Pentacles เนี่ย นี่ก็ได้รับความสนใจนะคะ เป็นที่โดดเด่นนะ ยืนเฉยๆ ใครก็ชอบเข้ามา หาคุณนะ แล้วก็มาถามคุณว่าห้องน้ำอยู่ไหนนะ <laughs> ไม่ใช่ นะ แบบเข้ามาแบบคือด้วยความที่เรามีความสามารถเยอะนะนะคะ เขาก็ให้ความสนใจมีแต่คนมารายล้อมชาวราศีตุลนะเนี่ยนะ พบเจอจากธุรกิจการงานได้ด้วยหรือสังคมนะคะ รวมไปถึงบนโซเชียลของพวกเราได้ด้วยนะคะ โดยชาลีออดมาบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือคนที่ทำงานเดินทางไปมาบ่อยๆ ชาวต่างชาติต่างภาษาได้ไหมได้ด้วยนะคะ หรือคนไทยนะคะที่ไปเติบโตที่ต่างประเทศนะคะ หรือได้สัญชาติอะไรประมาณนี้ ได้ด้วยเช่นกันนะ หัวนอกเนาะ แล้วก็อาจจะเจอกันจากการเดินทางจากการทำงาน ก็ได้นะ ที่อาจจะมีเข้ามานะคะ ฮอตเนาะ มองว่าราศีตุลมีทางเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สี่ถ้วยฟ้องแล้วว่า เฮ้ย มีคนมาขายขนมจีบแหละ คือก็ไม่เรียกว่าขายแหละ จะป้อนขนมจีบเข้าปากราศีตุลไปเลยนะ แต่ราศีตุลบอกว่า <laughs> ฉันไม่กิน ฉันไม่กินไส้นี้ ฉันจะกินอีกไส้หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนแบบว่าคนที่มาลุกเรามากๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้สึกถูกใจที่สุดนะคะ ในคนที่เราอาจจะรู้สึกถูกใจที่สุดเนี่ย อาจจะยังเดินรอบยังไม่ครบสามรอบนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เดินเข้ามาจีบคุณนะคะ เออ แต่ก็ให้เชื่อมั่นนะว่า เฮ้ย มีเสน่ห์แรงอะ <laughs> นะคะ โอเค แล้วก็จังหวะเนี้ย ครึ่งหลังเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เอาหรอกความรักนะคะ ฉันอยากจะพักหัวใจก่อนนะคะ วางก่อนนะ รู้สึกเหนื่อยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เหนื่อยกับที่ผ่านมาก็ได้นะ บางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ใครบางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะ เหนื่อยล้าจากการพบปะประชาชนนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของพวกคุณก็เป็นไปได้นะคะ สี่ดาบอยากพักก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่เราชอบคนที่เราเล็งไว้ก็ยังเดินวนอยู่สามรอบสี่รอบนะคะ เหมือนเข้ามาหยอดเข้ามาอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรสักทีนะคะ แต่ไอ้คนที่แบบมาลุกคุณหนักๆเนี่ยนะคะ ที่แบบมาคาดคั้นบอกว่าเป็นแฟนกันไหมนะ <laughs> แต่งงานกันไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> มาลุกคุณหนักๆ คือคุณก็ไม่ชอบไงนะคะ โอเค มันอาจจะยังผิดฝาผิดตัวกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็มีสัญญาณที่ดีๆเนาะ Judgment มา โอเค จะได้ปลดล็อกละนะคะ หรือว่าเราอาจจะได้เจอใครที่เราตามหามันเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ เคยติดล็อกกับคนที่แอบชอบ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เราเลิกไปแล้วนะคะ จังหวะนี้คุณคุณน่าจะปลดล็อกจากเรื่องราวคนเหล่านั้นได้นะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ รวมไปถึงบางทีเอาใจอะไปไปฝากไว้ที่โครงการงานหรือการเรียนของพวกคุณก็เป็นไปได้นะ Judgment เราก็จะได้คำตอบแล้วเราก็บางทีเจอเจอใครบางคนที่เราตามหามานานนะคะ ในครึ่งเดือนหลังมิถุนายนเนี้ยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคนโสด พลังงานค่อนข้างดี ทีนี้มาดูในโหมดของคนที่มีคนแอบชอบนิดหนึ่งนะคะ มาดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้คนที่คุณแอบชอบเขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้าง เก้าเหรียญนะคะ คุณก็โสดมานานแล้วเนี่ยนะ แล้วก็คุณก็ดูเหมือนมีความสุขนะ ไม่ได้แบบ ดูมีความสุข ดูมีอำนาจ ดูเหมือนแบบใช้ชีวิตเป็นรักตัวเองนะคะ เนี่ย ยังสดใสร่าเริง เขา เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นไพ่ใบเดียวกันเลยนะ โอเคไหมนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ บางทีราศีตุลอาจจะชอบศิลปะดนตรีนะคะ แล้วก็เป็นคนสายละมุนนะคะ เจรจาพาทีอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็อาจจะดูเหมือนเป็นคนขี้อายนะ ดูเหมือนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ แววตามีประกายแวบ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 นะ ความรู้สึกที่ที่เขามีต่อเราเนี่ย แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ นุ่มนวลนะ อยากเขาก็อยากที่จะเข้าไปหานะคะ มองแล้วบางทีเขาอาจจะเป็นม้าตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่เดินย่ำย่ำวนวนที่อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยมีจดหมายรักมาด้วยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมมีจดหมายรักด้วย อ่า ต่อมาเขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ หุยสิบถ้วย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เป็นคนที่บางที เขา <laughs> อาจจะอยากสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะ สิบถ้วย มองเหมือนเป็นคู่รักคนรัก แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิบถ้วย คุณเป็นคนที่แบบ เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ เป็นคนที่บางทีเขาเรียกว่ามิตรภาพมันลายล้อมไปหมด เป็นคนที่เพื่อนฝูงเยอะด้วย ไปไหนใครๆก็รักนะคะ ประมาณนี้เนาะ มีอิทธิพลที่ดีนะคะ มองแล้วก็บางทีความรู้สึกที่เขามี คือเขาก็อยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรานะ สำหรับ คนที่ราศีตุลไปแอบชอบอยู่นะคะ ทีนี้มาดูว่า ครึ่งหลังนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ ราศีตุลกับคนที่คุณแอบชอบ อุ๊ย สองถ้วย ตกใจ เดทมาทำไมเนี่ย Death and Rebirth มีแนวโน้มว่า ราศีตุลบางคนอาจจะดิวกับอาจจะแอบชอบคนเก่าที่เลิกไปแล้วหรือเปล่านะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เรา เรากับคนที่เราแอบชอบนะคะ อืม เราก็อยากจะลงเอยกับเขาแล้วเนาะ สองถ้วยนะคะ แล้วก็ บางทีคุณอาจจะไปแอบชอบคนที่คุณ คุณเคยเลิกไปแล้วก็ได้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าตัดกันไม่ขาดเนี่ย นะคะ เหมือนความรู้สึกมัน มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปหรือเคยเลิกลากันไปแล้วเนาะ ระหว่างเรากับเขา The Hierophant นะคะ จังหวะนี้ก็เป็นเหมือน มิตรภาพที่ คอยช่วยเหลือกันคอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันเป็นเหมือนกัลยาณมิตรนะคะ ที่มีความจริงใจให้แก่กันนะคะ เนี่ยใน The Hierophant นะคะ ทีนี้เจ็ดถ้วยมันมีปัญหาตรงที่คุณนี่แหละ <laughs> คุณกับคนที่แอบชอบจังหวะครึ่งหลังเนี่ย คุณจะมีตัวเลือกที่เข้ามาเพิ่ม อย่างที่บอกว่ามันมีคนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นแบบหน้าใหม่ไฟแรงเวอร์อะไรเงี้ยที่เข้ามานะคะทำให้ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกโลเลนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเลือกไม่ค่อยจะถูก แต่จริงๆแล้วอ่ะใจเราเราก็ชอบเขาแหละนะคะ แต่บางทีเราก็แอบแบบคิดมากหรือแบบแอบหวั่นไหวไม่ได้นะคะ หรือบางจังหวะเจ็ดถ้วยอ่ะคุณอาจจะฟุ้ง คุณอาจจะคิดมากเกี่ยวกับคนของคุณเยอะก็ได้นะ คนที่เราไปแอบชอบนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ ในส่วนไพ่ออราเคิลว่ายังไง perfect timing นะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างแรงนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่อยากจะสละ สถานะโสดแล้วนะคะ อยากจะกระโดดลงมาจากคานแล้วนะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมมากเลยสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะ การเริ่มต้นใช้หัวใจทำงานบ้างนะคะสำหรับใครบางคนอาจจะเอาหัวใจเข้าอู่เข้าเก๊ะล็อกไปเรียบร้อยนานๆเหลือเกินนะคะ เป็นจังหวะที่ที่ดีนะ ที่คุณจะได้เอาหัวใจของคุณมาปัดยักไย่ออก แล้วก็เริ่มต้นที่จะไปพูดคุยกับคนมากมายที่มาห้อมล้อมพวกคุณ หรืออาจจะมีใครที่เข้ามาจีบ มันมีเรื่องราวของความรักที่มันวนเวียนเข้ามาหาพวกคุณนะคะ การเริ่มต้นใหม่เป็นสัญญาณที่ดีนะที่เข้ามานะคะ อืม เลิศ <laughs> อ่ะทีนี้ในการ์ดของ ข้อความความรักนะคะ ให้ราศีตุลคนโสดนะคะ เขาก็ดีนะ ราศีตุลบอกก็แน่ละ <laughs> ไม่ดีจะชอบเหรอ ใช่ไหม มาต่อ เปิดใจ เฮ้ย บังเอิญจังเลยอะ ตกใจ เปิดเองก็ตกใจเองนะคะ เขาบอกให้เปิดใจนี่ไง การเริ่มต้นใหม่ perfect timing นะ เป็นเวลาช่วงจังหวะที่เหมาะสมของการเปิดใจนะคะ เขาจะกลับมานะ อย่ากังวลเลย ไปนอนซะ อย่าเพิ่งไปนอนนะคะ เหลืออีกสามใบ <laughs> ส่งยิ้มให้หน่อยนะคะ นี่เห็นไหม บางคนนะคะ มีคนมาชอบมาจีบหรืออะไรใดๆเนี่ย เขามาจีบก็หน้าหงิกหน้างอ หน้าหงิกหน้างอนะคะ เป็นปลาทูแม่กลองเลยหรือเปล่าจ๊ะ ต่อมา รักแรกพบ รักแรกพบมีอยู่จริง ดื้อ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 จำไม่ได้นะคะ จำเนื้อไม่ได้นะคะ ต่อมา สวัสดีชาวส่อง ส่องเยอะไปไหม เบาๆหน่อยจะมีความสุขขึ้นนะคะ สำหรับใครบางคนที่ ส่องเขาเป็นงานประจำเลยนะคะ ต้องเบาๆหน่อยนะ ไม่งั้นคุณจะฟุ้งซ่านนะ คิดมากมายไปกันใหญ่นะคะ คุณจะปั่นป่วนพลังงานของคุณ เองนะคะ <laughs> โอเคเนาะ ก็ขอให้ราศีตุลนะคะ สมหวังในความรักแล้วมาเจอกันครั้งหน้า โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ